สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูผักบุ้งค่ะ ปลูกใหม่อีกแล้วนะคะ เริ่มงอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ กำลังงอกเลยค่ะ ของเก่ากินหมดก็ปลูกใหม่อีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ปลูกตลอดแล้วค่ะบ้านนี้ มีผักกินทุกอย่าง ปลูกหมุนเวียนไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ รัดหมดแล้วนะคะ ดู ปลูกไว้จะได้ไม่ต้องซื้อเนาะเพื่อนๆ ไปตลาดนัดก็ไม่รู้จะซื้อผักอะไรก็ผักบุ้งคะน้าอะไรประมาณนี้ ปลูกกินเองสบายดีค่ะ ไม่ต้องซื้อปลอดภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มรัดแล้วค่ะ แดดแรงไปหน่อย เนี่ยค่ะรัดแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ กว่าจะมาถ่ายคลิปสายค่ะ แดดร้อนมากเลย ฝั่งนี้มันมีต้นไม้บัง เนี่ยค่ะ รัดแล้วค่ะ ถั่วก็งอกแล้วนะคะเพื่อนๆ ปลูกใหม่เพิ่มแล้วนะคะเนี่ย แต่รอบนี้ดูใบไม่ค่อยสวยเลย แต่ก็รัดค่ะ 3ต้น ใส่ไป3ต้นก็รัดค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็3อยู่ กำลังเพิ่งเริ่มงอกค่ะ ปลูกเพิ่มอีกแล้วค่ะ ของเก่าฝักเริ่มน้อยค่ะ ปลูกเพิ่มอีกแล้วค่ะ จะได้มีกิน ตลอดนะคะเพื่อนๆ ตั๊กแตนก็ชอบมากินใบ เนี่ยค่ะ ของเก่าใกล้จะหมดก็ปลูกของใหม่เพิ่มนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เริ่มรัดแล้วค่ะ นี่ค่ะ รอบนี้ก็งอกหมด3ต้นเยอะ หมดทุกอย่างอะ3ต้นหมดเลย แต่ยังไม่งาม หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ยาวไปนู่น ปลูกกินเองนะเพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องซื้อ หมอนก็ยังไม่หมดนะคะเพื่อนๆ เก็บกินไปเรื่อยๆค่ะ ยังพอมีลูกให้เก็บอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ยังไม่หมดนะคะ เก็บกินไปเรื่อยๆค่ะ เก็บได้ทุกวัน ยังไม่หมดเลยค่ะ ยังพอมีให้กินนะคะ โน้มกิ่งก็ดีค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ลูกก็ดกอยู่เหมือนกัน พอได้กินค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ